ครับสวัสดีครับ เรามาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับช่อง อาจารย์ลุงพารวย168วันนี้ผมก็จะมีสูตร P1 มานำเสนอนะครับ ของงวดที่แล้วก็ยังเข้าอยู่นะครับผมก็เลยจะนำสูตรนี้มานำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้ นำไปพิจารณานะครับ เรามาฟังคำเตือนนิดนึงนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทาง คิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนัน ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรของ P1 นะครับที่ผมได้ทำยกตัวอย่างมาให้ทั้งหมด23งวด นะครับไล่ตั้งแต่งวดที่1ที่ออก642ล่าง90นะครับ ไล่มา จนมาถึงงวด ที่23ครับ13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่130นะครับงวดที่130งวดที่แล้วให้8765ล่างบนออก อยู่ที่บน907ล่าง99นะครับ ถูกไปที่บนนะครับ07สำหรับงวดใหม่งวดนี้งวดที่ผมยกตัวอย่างเป็นงวดที่24นะครับเพราะปกติตัวนี้เดินมาทั้งหมด130งวดแล้วนะครับ งวดนี้งวดที่24ของตัวอย่างนะครับ ตัวเด่นได้0198 0198อย่างที่ผมบอกนะครับตำแหน่งที่1มันจะไม่ค่อยออกนะครับแต่ว่ามันก็เข้า แต่ว่ามันจะเข้าน้อยกว่าในตำแหน่งที่2ที่3แล้วก็ที่4เราก็จึงไปเน้น3ตำแหน่งนี้มากกว่านะครับสำหรับสูตรนี้สูตร P1 เมื่อผมรวมเลข ให้แล้วมันจะได้ทั้งหมด 24 ชุดครับ เมื่อจับตัวนี้จับเด่นไปชนรองนะครับ เด่นชนรอง เด่นชนรอง จะไม่เอาเด่นชนเด่นนะครับ จับเด่นชนรอง สูตรนี้ผมค่อนข้างการันตีว่า มาแน่นอนครับใน 24 ชุดเนี่ย ไม่ถูกบนก็ถูกล่างแน่นอนครับ ถ้าไม่ติดเบิ้ลติดหามถูกแน่นอน อยู่ใน 24 ชุดนี้ครับ และสำหรับคลิปนี้ก็จะนำเสนอสูตร P2 ตัดให้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นี่ครับ นี่สำหรับสูตร P2 สูตร P2 สูตรนี้เข้าเดินมาแล้ว 75 งวด งวดต่อไปเป็นงวดที่ 76 อย่างตัวนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ทั้งหมด 16 งวดนะครับ ตั้งแต่คลิปที่แล้วสูตรนี้ก็ยังเข้าอยู่นะครับ เข้าเดินดีมาอยู่ งวดล่าสุดที่ออก 907 ก็จะเป็นตัวนี้ครับ 7 ล่างออก 99 ก็จะเข้า 07 ถูกไปที่บน ตัวนี้จะไปชนกับสูตร P1 พอดี สำหรับเลขชุดใหม่ของเลขสูตร P2 นะครับ เลขที่ผมคิดให้ได้ก็คือ 3 2 1 9 ตัวนี้เป็นตัวเด่นนะครับ ไปตัดกับตัวรอง ด้านบนกับด้านล่างนะครับ เมื่อเรานำมาชนกับสูตร P1 วันนี้ผมจะ หาตัวเลขให้เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา FC จะได้รีบ นำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลกัน เลขที่ชนกันอยู่ ตำแหน่งศูนย์เราจะให้ความสำคัญน้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังต้องซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าซื้อในจำนวนที่น้อย แต่เลขที่น่าสนใจคือตำแหน่งที่2ที่3แล้วก็ที่4ตำแหน่งที่2ที่3ที่4ถ้าเราเห็นแล้วมันชนกันน่าจะชนกันที่ เลข1กับเลข9นั่นแสดงว่า ในตำแหน่ง1กับ9เป็นตำแหน่งที่ น่าสนใจครับ ดูอย่างคลิปของงวดที่แล้ว ที่ผมทำให้เป็นตัวอย่าง ชุดเต็มของ P1 24 ชุดนะครับ เมื่อเราเอาของ ชุด P2 ของตัวนี้ของงวดที่แล้วที่ออก907นะครับมาตัดก็คือ0 7ที่มันชนกันก็คือ7กับ5นะครับก็คือเราก็จะคัด2แถว7กับ5มันก็จะออกไปที่7007ตัวนี้นะครับแต่สำหรับงวดใหม่นี้ เลขที่มันชนกัน ก็คือ1กับ9งั้นเลขงวดนี้เป็นเลขที่น่าสนใจก็คือชุดนี้ครับ ชุดที่มี1แล้วก็ชุดที่มี9นะครับผมตัดออกมาให้จาก24ชุดนะครับ ตัวนี้24ชุดสูตร P1 นะครับ เอาสูตร P2 มาตัด ลงครึ่งหนึ่งก็จะเหลือ12ชุดนะครับบนล่าง และสำหรับคลิปหน้าก็จะมีสูตร P3 มาช่วยตัดตัวนี้ออกก็จะลดน้อยลงอีกนะครับคอยติดตามคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ